สวัสดีครับพี่น้องสู่ทุกคนนะครับวันนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับมื้อนี้ก็ได้ยำแตงโมเนื้อสดพี่น้อง <laughs> เป็นเมนูอ่าภาคกลางนะครับเด้อบางคนอาจจะบ่เคยได้ยินนะครับเนาะบ่เป็นบักแตงโมเด้นะครับอ่าเนื้อนะพี่น้องเนื้อสดๆนี่แหละเฮามาคั่นใส่บักนาวนะครับใส่พริกแกงพี่น้องสูตรอ่าสูตรภาคกลางนะครับเด้อมี เอฟ ซี เพิ่นขอมานะครับเนาะเป็นเมนูทางภาคกลางนะครับเด้อกะเดี๋ยวอันวิธีการเฮ็ดอยู่ถ่ายคลิปนะครับเด้อเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปเนาะครับเนาะมันมันมันโดนเนี่ยนะครับก็มีแนวกินเนาะมีมีน่องไก่มานำเด้อพี่น้องเด้อน่องไก่มานำแล้วก็มีแจ่วแจ่วพริกป่นธรรมดาเฮานี่แหละพี่น้องนะครับปกติก็ใส่พริกแกงแล้วก็มีกะเพรานำเด้อพี่น้องเด้อมีกะเพรานำใบกะเพราโอ้ยเหีย <laughs> นะครับใบกะเพราแล้วก็มีผักก็มีบักแข้งมีผักใส่มะระขี้นกแหละครับยอดมันเนาะครับเนาะแล้วก็หมากมันมะเขือผักอีเลือดมาแซ่บๆนำกันพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นเมนูแบบแปลกๆเลยนะครับเด้อลองเบิ่งนะครับเอาเข้าทิปเก่าพี่น้องเข้าฮ้อนแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> ฮ่องป่งนะครับ <laughs> บรรยากาศก็ลมเย็นๆพี่น้องบรรยากาศดีๆอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าหม่องเก่าเพชรๆหมู่บ้านนี่แหละมาแซ่บนำกันบัดนี้จวดเลยบัดนี้พี่น้องเนื้อนี่เป็นเนื้อดิบเด้อครับเด้อบ่เป็นเนื้อสุกเด้อ <laughs> เอามาคั่นใส่บักนาวพี่น้องเขาว่ามันสุกแล้วเขาว่า <laughs> เอาอ่ะมาจวดนำกันนะครับเนาะอืมแซ่บของแท้แล้วครับพี่น้อง <laughs> เป็นเมนูแปลกๆเนี่ยลองเบิ่งออกเป็นเปรี้ยวๆเนี่ยนะครับพี่น้องใส่กะเพราน้ำหอมหอมใบกะเพราแต่ว่าเพิ่นว่าเป็นเป็นเป็นเมนูกับแกล้มเพิ่นว่า <laughs> เอฟ ซี แนะนำมาเนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับเด้อลองเฮ็ดเบิ่งเอานี่มากินน้ำเด้อเอาน่องไก่มากินน้ำอืมพริกโดดพร้อมกระเทียมอืมแซ่บอยู่เลยพี่น้องยำแตงโมครับ <laughs> ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องครับสูตรสูตรนี้ อืม วิธีเฮ็ดก็อยู่ในท้ายคลิปนั่นล่ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่ข้าวคั่วคล้ายๆก้อยมะนาวครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ใส่ข้าวคั่วเด้อ คันบ้านเฮาก็ก้อยมะนาวก็ใส่ข้าวคั่วนะครับเนาะ อันนี้บ่ได้ใส่ข้าวคั่วใส่พริกแกง <laughs> แซ่บของแท้เลย ฝาก กดอ่า ติดตามเลยนะครับเด้อเฟซบุ๊คแฟนเพจนะครับเนาะ ช่องฮ่องป่ง Channel นะครับ อ่าเป็นโปรไฟล์คือ ฮ่องป่ง Channel ใน YouTube นะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามและทุกทุกกำลังใจนะครับเด้อนะครับ เมื่อวานเนี่ย กินมาม่านะครับฉลองไปเนาะฉลอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ฉลองก่อน สองหมื่น นะครับเนาะ แล้วรอบ สองหมื่น ก็ฉลองอีกทีนึงแต่ว่าเผ็ดดีพี่น้อง ยอมรับว่าเขามาม่าเขาเผ็ดดี เผ็ดจนน้ำตาไหลเลยไหม อืม แซ่บขึ้นวายเลย อืมแก่ ไม่แก่ <coughs> น้อยๆแก่ครับ อืมแค่นี้ อืม แซ่บของแท้เลย เสียงอาจจะมีลมแห้งครับลมมันแห้งๆ หัวลมออกนะครับเนาะ ใบกะเพราเลยพี่น้องเลย กินกับใบกะเพราเพิ่นว่า ขอมาจัดให้เลยครับเด้อ อืม ลมแห้ง วันล่อง ล่องเพชรเบิ่งครับ จวดขนาดวัน เพชรคักอีหลี คือกันแหละกับก้อยมะนาวให้น้อง <laughs> เปรี้ยวๆเนี่ย สูตรนี้ แต่ว่าใส่พริกแกง <laughs> อืม แซ่บเลยพี่น้องเด้อ แซ่บของแท้นะครับ <laughs> แซ่บดี แม่นอีหลีครับเมนูกับแกล้มนะครับเด้อ <laughs> กินกับแกล้มนี่แซ่บ เป็กเข้าไปแซ่บ พาพี่น้องมากับบรรยากาศอยู่ตรงหน้าเนาะ ลมเย็นๆ อืมอิ่มพี่น้อง เดี๋ยวไปกินต่ออีกที่หนึ่งนะครับ แซ่บอยู่ครับ นะ เอา คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะก็ มื้อนี้ได้ อ่า ยำแตงโมเนื้อสดพี่น้องนะครับก็เนื้อสดแตงโมก็คือเนื้อนะพี่น้องเนื้อสดแหละพี่น้อง เอามายำใส่พริกแกงใส่ผักกะเพรานะครับ ใส่น้ำปลาหมูนัวนะครับบักนาว คั่นใส่บักนาวนะครับ แซ่บของแท้แล้วครับพี่น้องนะครับขอบคุณทั้งพี่สาวเนาะอยู่ทั้งภาคกลางเนาะเพิ่นแนะนำมาเป็นเมนูอ่า ยำแตงโมเนื้อสดพี่น้องนะครับแซ่บของแท้แล้วครับลองเอาเพจเบิ่งนะครับเด้ออยู่ถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ ก็ ขอบคุณนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ช่องฮ่องป่งก็พามากินข้าวอยู่บรรยากาศลมเย็นๆมื้อนี้นะครับแซ่บของแท้แล้วครับพี่น้อง มื้อวานนี่เผ็ดโพดมื้อวานนี่ <laughs> เผ็ดของแท้อีหลีนะครับสายเผ็ดนะครับลองเบิ่งนะครับเนาะ ไผบ่ทันลองก็เอามาลองเบิ่งนะครับเด้อนะครับเมนูเมนูนี่คือกันครับพี่น้องเอาไปลองเบิ่งนะครับเนาะ อ้าว ก็คือเก่าพี่น้องฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับครับวันนี้ก็ได้เนื้อสดๆมาพี่น้องหั่นเรียบร้อยเนาะงามๆนะครับ กะว่าจะมาเฮ็ดเมนูยำแตงโมเนื้อสดครับพี่น้อง <laughs> นะครับเป็นเมนูแปลกๆนะครับเด้ออ่าเมนูของภาคกลางนะครับเอามาลองเบิ่งนะครับเนาะกะมีวัตถุดิบนะครับมีมะนาวนะครับมะนาวแล้วก็มีพริกแกงนะครับพริกแกงแล้วก็หอม หอมใบผักชีใบเลื่อยแล้วก็หอมนะครับแล้วก็มีหอมแดงนะครับตามด้วยกะเพรานะครับเนาะกะเพราแล้วก็อันนี้ผักที่เขาเทมาแกมกินนะครับเนาะนะครับ ก็วัตถุดิบบ่มีหยังหลายครับก็มีแค่ผงนัวกับ น้ำปลาแค่นั้นแหละพี่น้องอ่ะเดี๋ยวมาปรุงกันนะครับเนาะ อ่ะ ปรุงเลยครับ ใส่มะนาวเข้าไปนะครับบีบมะนาวเข้าไป อันนี้เป็นสูตรภาคกลางนะครับเด้อ <laughs> ยำแตงโมเนื้อสดนะครับ ใส่เข้าไปเฮาสิคั่นมะนาวให้มัน ขาวๆนะครับเนี่ยเบิ่งคือสิมันสุกกันละนะครับคือก้อยปลาเนี่ยพี่น้องเด้อ <laughs> อ่ะลองเบิ่งครับลองเบิ่งนะครับ ฆ่าเชื้อมะนาว เอาแช่ไปก่อนจากสิบนาทีครับให้มะนาวมันซึมเข้าเนื้อก่อนครับ เอาหมักไว้สิบนาทีแล้วครับพี่น้อง อ่ะเนื้อมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ขาวแล้วเอาเดี๋ยวเราคั่นก่อน <laughs> คั่นคั่น ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ <laughs> ใส่มือคั่นเลย คั่นให้มันสุกก่อน คั่นใส่มะนาวครับ อ่ะพี่น้อง คั่น มะนาวออกครับ เนื้อมันจะออกเป็นขาวๆแล้วครับเด้อ เนี่ย จะเป็นขาวๆแล้วนะครับ อ่ะทำการ ทำการปรุงครับพี่น้อง ใส่ถ้วยเก่ามันใหญ่นะครับถ้วยหน่อยมัน ใส่นี่เข้าไปนะครับเด้อ ใส่พริกแกงเข้าไปนะครับ ปกตินี่พริกแกงเขาจะคั่นใส่กันเลยนะครับเด้อ แต่ว่าก็ ผมว่าผมคั่นมันสิแสบมือครับเอาเดี๋ยวลองมึงเลยคั่นใส่กันเลยครับ เป็นเมนูกับแกล้ม อ่ะมาใส่ น้ำปลาเข้าไป พี่น้อง ใส่น้ำปลาเข้าไป ตามด้วยผงนัวครับ ผงนัวครับ คั่นใส่เลยครับพี่น้อง ยำแตงโมเนื้อสดพี่น้อง <laughs> ซิมกันพี่น้องเป็นรสชาติอย่างนี้ อืม แซ่บของแท้แล้วพี่น้อง <laughs> เออ สูตรนี้ก็สุดยอดไป เอาใส่นี่เข้าไปครับพี่น้อง หอม ลงไป ใส่หอมลงไป เลย เอาไป จุดจวดกันเลยพี่น้อง เอา จวดแล้วครับพี่น้อง ยำแตงโมเนื้อสดครับพี่น้อง เอาแซ่บๆน้ำกันเนาะครับเนาะ